Go to เบตง
เบตง
ด้วยเครื่อง Open
Open ครับ
นะครับก็กติกาเขาบอกว่าขั้นต่ำคือลูก 85
อันนี้87 87
87 บวก 3ไปด้วย
87ชัก12
ลูกบวมนิดหน่อย
ใช้ลูกบวมครับ
เรียกว่า 85 ลงกลึงต้องถามก่อนเลยว่าอย่างตัวนี้ก็จะเป็นหัว
เป็นฝั่งมีโอนอก
มีโอนอก
เดิมมา79
TTMRC
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ก็ขยายมาเป็น
ย้ายหลัก
ย้ายหลักเลย
ย้ายหลักครับ
บล็อกประมาณเนี่ยครับแรงม้าแรงบิดมันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
นี่ผมปั่นไป67ครับ
67 จริงๆเนี่ยมันเป็นรถแข่งเนาะ
<laughs>
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีช่างเคนด้วยนะฮะ EP นี้เราก็ยังอยู่กันที่ห้วยยางนะฮะ
ห้วยยางครับ
แล้วก็จะมาพูดถึงทริปที่แบบกำลังเป็นกระแสในโซเชียลตอนนี้ สำหรับเขาเรียกว่าทริป Go to เบตง
เบตง
ด้วยเครื่อง Open
Open ครับ
นะครับก็กติกาเขาบอกว่าขั้นต่ำคือลูก 85 ตามด้วยชักบวก 10นะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นทางผ่านที่แบบชุดเดินทางอย่างทางทริปนี้ก็จัดโดยประธานก็เป็นทางตั้มบางพี
บวก10 เจ้าบางพีครับ
แล้วก็มีผู้ร่วมเดินทางก็จะมีพี่กร168 ช็อปมี เบสิกใช่ไหมครับ เบสิกจากช่อง 2T
ครับ
แล้วก็พงสุพันธ์
พงสุพรรณ
เจบางพี แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะฮะเสริมวันนี้เลย
อ่ะวันนี้เลย
รู้กันวันนี้เลยคือเดินทางมาปุ๊บก็
<laughs> รู้ตอนประมาณเที่ยงครับ
ครับซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยจะแค่ ทำอะไร
ก็ผมก็โทรหาใช่จะมาเข้ามาทำอะไรที่บ้านครับ
ครับเพราะว่าเกิดการเรียกว่าโพสหาอะไร
โทรหาครับ
คือหาเสื้อ85ก็เลยก็ต้องหาที่ทำต่ออีก
<laughs>
ซึ่งรถเรียกว่าจอด service อยู่ที่ชะอำแล้วก็เรียกว่าต้องมาขอความช่วยเหลือที่ประจวบ
ใช่ครับอยู่ชะอำกันครับ ยินดี <laughs> ยินดียินดี
<laughs> รู้ข่าวรู้อะไรยังไงกับเขาก่อนถึงแบบว่าพร้อมจะเดิน
ไม่รู้ครับก็เห็นคือรถเนี่ยผมก็ทำไว้ขี่เล่นอยู่แล้วเพิ่งเสร็จเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ครับซึ่งคันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นตรงกติกาว่าตรงเงื่อนไขเขาไหมเอยโยอยู่ผมลุงเอครับแล้วก็พี่เต้าหู้แปดริ้วนะวันนี้
2 วัน
สวัสดีครับ
เราจะพามาชมเครื่องมือหนึ่งตัวที่สำหรับช่างที่ทำรถ4วาล์วและรถแรงๆจะต้องมีนะ
ครับ เป็นของ NK Racing
Compression Tester Kit นะฮะก็คือชุดเกจวัดกำลังอัด
สำหรับช่างนี่เลยที่กำลังทำรถแข่งรถใช้งานรถอะไรก็คืออยากไม่ให้มีปัญหา อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดเท่าไหร่
ในส่วนของการดีไซน์นะครับเกจที่มีเลนส์นะครับถึง 400 psi เลยพี่กู้
ครับและมี2จังหวะมี2จังหวะก็วัดได้ แล้วก็มีของรถยนต์
และนี่จะเป็นสายพิเศษครับพี่ฮู้ที่ดีไซน์มานะเป็นสายแข็งนะช่วยให้แรงดันนะครับไม่ไปเบ่งอยู่ในท่อพี่ฮู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับหัว ปลดนะครับทุกชิ้นนะครับเป็นหัวแบบสอนลมนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ service ได้ในกรณีที่มันรั่วหรือเสียหาย
ตัวที่มีสอนเริ่มที่ดีกว่าคือว่าเวลาเราอัดไปแล้วเกมมันจะไม่ลง
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือดีๆสำหรับปี 2025 เอาไว้ใช้งานนะ
ครับ
ใครที่เล่นรถซีวาอยู่
ต้องมีแน่นอน
ลองสั่งซื้อไปใช้ สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจ NK Racing หรือเฟซพี่เต้าหู้แปดริ้ว แล้วก็ลุง X นะครับ ลาไปก่อนเพียงนี้ไป Let's go
อันนี้87
87
87
บวก3ไปด้วย
87ชัก12
ลูกบวมนิดหน่อย
ใช้ลูกบวมครับ
เรียกว่า 85 ลงกึง <laughs> ชักมาเท่าไหร่ฮะ
12ครับตัวนี้
ชัก 12ก็แถมชักมาอีกด้วย บวมไปอย่างละ2นะครับ
เราโป่ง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 ใหญ่ไว้ก่อนโป่งโป่ง
โป่งๆโล่งๆนะครับต้องถามก่อนเลยว่าอย่างตัวนี้ก็จะเป็นหัว
เป็นฝามีโอนอก
มีโอนอก
เดิมมา79
TTMRC
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ก็ขยายมาเป็น
ย้ายหลัก
ย้ายหลักเลย
ย้ายหลักครับ
พอขยายมาเป็นลูก 87 เนี่ย จากเดิมเนี่ยไซส์มันก็คือ 79 ใช่ไหม
79ครับ
วาล์วที่ติดฝามามันอยู่กี่มิล
วาวมา30ครับ
ครับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอเอามาเป็น
33
ขยายเป็น 33 30
33 ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นไซส์ที่เรียกว่าแข่งได้เลยนะเนี่ย
แข่งได้ครับแข่งได้
เรียกว่าเป็นรถทริปที่แข่งได้นิดหน่อยอย่างเงี้ยนะ <laughs> อุปกรณ์เนี่ยนอกจากเรื่องของฝาเนี่ยก็คือทำแม้กระทั่งขยายวาล์วนี้ก็ทำที่ร้านได้หมดเลย
ทำที่ร้านหมดเลยครับ
เรือนกี่มิลครับช่างเคนคันนี้
เรือน46ครับ
เรือน 46 มิล
46ครับ
นี่คือ ท่อไอเสีย นี่เอาไทเทเนียมไปเลยครับ
ไทเทเนียมครับ เพิ่งเสร็จขอท่อยังไม่ไหม้เลย
อันนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีรายละเอียดเล็กน้อยในเรื่องของคอท่อที่แบบมีความพิเศษ
ครับดัดทราย อันนี้ดัดทรายครับ
อันนี้ดัดทรายจาก
ดัดทราย
เป็นแบบที่ทำมาสำหรับฝาตัวนี้
ใช่ครับ
ถ้าเป็นอย่างบล็อกดัดทรายดัดทรายกับเชื่อมแบบฟันเนี่ย ราคาต่างกันไหม
ก็พอกันครับ
เอาพอๆกันแต่ว่าขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบใช่ไหม
พอกันครับ ใช่แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับขนาดมากกว่า
ว่า
ครับ
ถ้าโดยปกติอย่างเงี้ยเลยถ้าเป็นแบบ full ไทเทแล้วก็คอเป็นเอาเรียกว่าลูกเกิน 85 ไปอย่างเงี้ยจะอยู่สักเท่าไหร่
นี่ใบละ20,000ครับ
ถ้าเป็นไทเป็น full ไทเท
ใช่ครับ ถ้าขนาดลงมาก็10,000
เป็นราคา
กว่าบาทตามไซส์มัน
ถ้าเป็นไซส์ที่เล็กลงมาพวก 78 76 อะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยเพิ่งประกอบเสร็จวันนี้เลย
เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับวันนี้วันจันทร์2 วัน
ครับล้างอินยังเนี่ย
ก็ประกอบเสร็จก็ปั่นไป2 ทีแล้วก็ปั่นดู IF อย่างเดียวครับ ครับ
ตอนแรกเนี่ยที่เขา มาถามอะไรเฉยๆหรือถาม service เฉยๆเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วมันไปยังไงจนถึงการเลยเถิดไปถึงขั้นร่วมเดินทางครับ
ก็อยากไปเที่ยวด้วย
อยากไปเที่ยว
อยากไปไม่รถคือทางใต้เนี่ยก็อยากไปอยู่แล้วแต่ว่า ยังหาเพื่อนไปไม่ได้อันนี้
เรียกว่าประจวบเหมาะ
ประจวบเหมาะพอดีคือใจอยากไปอยู่แล้วอยากไปอยู่แล้ว
มาเจอกันที่ประจวบ แล้วก็บังเอิญว่ามีรถที่ตรงในกลุ่ม
ใช่ใช่ใช่ในกลุ่มเดี๋ยวแบบ
แต่จริงๆนี่ต้องบอกน้องๆครับต้องบอกน้องๆก่อนว่าจริงๆคือสเปค
คือเราทดลองอะไรมากกว่าครับ
น้อยกว่านี้ก็ไปได้แต่เพียงแค่ว่าพี่ๆเขาไป
ใช่ใช่ใช่
test อะไรกันนะ
ใช่ test อะไร
คือโจทย์ของทางอย่างพี่ตั้มบางทีเขาก็ไป test อะไร
test อะไรครับ
เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยไปทริปขิงกันหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ไม่ อันนี้ก็ก้าน SKS เหมือนกันครับ
นี่การ HKS
SKS เหมือนกัน
ก็เรียกว่าได้ไปลอง
ได้ทดลองด้วยกันช่วย
สินค้าเพื่อที่จะได้ตอบลูกค้า
ร่วมกันพัฒนาหลายๆแนว ครับ
อย่างในส่วนของบล็อกประมาณเนี่ยครับแรงม้าแรงบิดมันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
นี่ผมปั่นไป67ครับ
67จริงๆเนี่ยมันเป็นรถแข่งเนาะ <laughs> ถ้าพูดถึง
67
แรงม้าขนาด50 65 บวกเนี่ย เอาเรียกว่าเป็นไซส์ที่
67
ปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าอยู่ในบล็อกอวตาร
ก็ใช่ประมาณนั้นใช่ครับ
เริ่มต้น ตอนนี้เนี่ยว่ากลายมาเป็นรถที่ใช้ในการออกทริปขับขี่ได้ นี่เที่ยวระดับถ้าเขาจากบางพีเขาบอกว่า 1,100 กว่า
จากนี่ประมาณ900กว่า
จากนี่ประมาณ900 กว่า
ก็จากนี่ไปกรุงเทพก็ประมาณ300 300กว่านิดๆครับประมาณนี้
น้องๆก็ลองคิดดูกันว่า
เกือบพัน
พี่ๆเขาไปเทส สินค้าที่เตรียมที่จะเอามาใช้ในการเรียกว่าขายให้กับน้องๆเนี่ย
<laughs> ครับ ใช่ ครับ
คือมันต้องมีทั้งข้อมูลมีทั้งการลงทุน
ใช่ครับ
เวลา แน่นอนในการขับขี่บนถนนในเครื่องยนต์แบบนี้ก็มันมีเรื่องของความเสี่ยง
ใช่ครับก็มีความเสี่ยง
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆว่าของเนี่ยมันกว่าจะผลิตได้ไม่ได้ง่ายเนาะ
ไม่ได้ง่ายครับ
ครับ
ครับไม่ได้ง่าย
นี่ช่างเคน จะขับพัน ถ้าจากนี้ไปคือพันใช่ไหม900
900กว่าเกือบพันแหละครับ
ใช้วงล้อสตอง
เอสตอง
ไซส์นี้ไปเลยใช่ไหม
ไซส์นี้เลยครับ
ลองล้อด้วยนะ
ครับ
<laughs> ล้อหน้านี่เป็น112หรือ 1ล้อหน้าเป็น 11ล้อหลังเป็น 12ใช่ไหมครับ
11 11 หลัง 12 ใช่ครับ
ก็ใช้ทรง MT ด้วย เรามาติดตามชมกันดีกว่าว่าในทริปนี้ที่ ออกจากห้วยยางไปถึงเบตง
ตัวอย่าง
นะครับความแข็งแรงของเครื่องยนต์ด้วย ตัวรถตัว body ที่เขาเตรียมไป อย่างคันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยทำมาเพื่อเป็นรถออกทริปหรือว่า
ออกทริปครับรถออกทริปใช่ใช่ใช่
เป็นออกทริปโดยเฉพาะอยู่แล้วเป็นรถช่างเคนเองหรือว่าเป็นรถลูกค้า
รถร้านพี่เต้ยครับพี่เต้ยกม9อยู่กรุงเทพครับ
ก็รถของพี่เต้ยเขาเองเลย
พี่เต้ยเองครับรถพี่เต้ยเอง
ก็ทำเอามาไว้เรียกว่าเป็นงานที่ใส่อุปกรณ์ไว้โชว์ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ไว้ออกทริป หรือเตรียมไว้สำหรับทริปผีตาโขนน้ำไม่อาบอย่างนี้ได้ไหม
จริงๆเมื่อก่อนเป็นลูกเล็กครับเป็น74อยู่
ครับ
ครับก็ขายเครื่องไปแล้วก็ทำตัวใหม่ใส่ครับ
เพราะว่าผมก็เห็น ฮิตั้มหำโต้งตอนนี้เครื่องยนต์เขาไปประมาณไหนแล้วบ้างที่
ตั้มทำ72ไปคันหนึ่งแล้วก็76คันหนึ่งครับ ครับ
นี่ก็รักในความแรงไม่แพ้กันเลย
ใช่ก็เทสไปไม่เร็วเท่าไหร่แต่ก็ดี
ก็เรียกว่าเป็น บล็อกที่ใช้ขี่
72ก็ใช่ครับ72กับ76ก็ไปน้ำไม่อาบมาปีที่แล้วแล้ว ก็ทำไปนานแล้วเกือบปีแล้วเหมือนกันนะ
ไม่แน่ปีนี้ต้องอัปเกรดเครื่องอีกใช่ไหมเนี่ย พวกไปกันมีแต่ 85เลยนะเนี่ย
เกือบปีเกือบปี ครับแต่ก็เร็วเขาก็ test ไป209 210
อืมโอ้โห200กว่านี่ก็เรียกว่าบิด
ประมาณนี้
หาถนนบิดยากเลยนะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่า ไม่ได้อยู่แบบเลี่ยงเมืองหรือ
ใช่ใช่
บายพาสเนาะ
ใช่ครับ
กำหนดการเขาก็จะเดินทางกันไป ก็ตอนนี้
ตอนนี้อยู่
ในคืนนี้ยัง service รถอยู่
ตอนนี้คืออยู่ชะอำเขาอยู่ชะอำก็วิ่งมาทำอะไรที่นี่เดี๋ยวก็กลับไปประกอบที่นู่นเขาก็ขี่กันมาเดี๋ยวเราก็รอที่นี่เรารอที่นี่
ครับ เราก็รอรับอยู่ตรงนี้ เราไม่ไปกับเขาด้วยเหรอ
<laughs> เรารอที่นี่
<laughs> รอดีกว่านะ
มาประกอบจากนู้นเสร็จมาถึงตรงนี้ service ต่อ
service ต่อมาเช็คก่อนอีกรอบใช่
แล้วค่อย
เขาเรียกว่าลือเช็คหัวเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยนะ
ครับ นี่ตอนนี้ยังดีที่ยังมีเวลาไงผมรู้กลางวันก็เตรียมตัววางงานให้ลูกน้องแล้วจัดแจงงานลูกน้องทำร้านก็เปิดปกติ
ครับ เพราะว่าตอนที่เรามาถึงเนี่ยก็คือกำลังมีเตรียมรถ
เตรียมรถครับเตรียมรถครับ
อย่างคันนี้ด้วยแล้วก็มีคันคือก็เรียกว่าเอารถไป
สองคันสองคันครับ
2 คัน ก็ว่าเป็นเขาเรียกว่าเผื่อหรือสำรองก็ได้
ใช่
นะครับ
โอ้ยขี่กลางวันกลางคืน <laughs> กลางวันกลางคืนครับกลางวันคันกลางคืนคัน
<laughs> นี่สุดยอด เท่าที่เราทราบคร่าวๆเขามีบอกกำหนดการอะไรบ้างนะเผื่อน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วแบบว่าอยากจะไปร่วมแจมในขบวนในตอนช่วงที่เดินทางไป
ก็ออกพรุ่งนี้จากออกจากมาถึงห้วยยางน่าจะพรุ่งนี้อะครับ
ครับ คืนพรุ่งนี้เห็นว่าจะพักที่ชุมพร
ชุมพรใช่
มาเจอช่างเคนแล้วก็ไปพักที่ชุมพรแล้วก็จะเดินทางต่อไป
ชุมพร เดินทางต่อ
ที่ เบตงต่อ
ไปตรงครับ
ซึ่งก็มันก็จะขึ้นอยู่กับว่า ต้องมี service ไหม
ใช่
ต้องพักที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปติดตามได้
ติดตามได้ เจอกัน
จาก Facebook ที่พี่ๆที่เราได้พูดถึงไปนะฮะ
ครับใช่
ตอนนี้เป็น6ท่านแล้ว
ครับ <laughs> กระทันหันมาก
นะก็บวกช่างเคนกันไปด้วยนะ <laughs> แต่ว่าผมรู้สึกว่าช่างเคนจะพร้อมมาก
<laughs> ก็มัน ก็พร้อมครับก็พร้อมก็พร้อมครับ
ถึงแม้ว่าเป็นทริปที่แบบตัดสินใจไป
จากก่อนหน้านี้ที่ทำก็ปิดประตูพังไปหมดแล้วเหลือก็อุบิเหตุคือเกินความสามารถแล้ว
ครับคืออยู่
<laughs> ไอ้ที่น่าจะเสียหายแล้วเนี้ยคือ เราก็เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วปิดประตูหมดไปแล้ว
ปิ ดจุดอ่อนไปหมดเรียบร้อยแล้วคืออย่างที่บอกว่าบางที
ครับครับปิดประตูแล้วครับ ทีนี้ก็อาจจะเป็นสภาพถนนก็ทำให้พังได้แบบขี่มาทางกระดอนเนี่ยจ้ำมาเกียร์อาจจะแตกก็พวกนี้ครับ
อาจจะเกิดขึ้นได้ซึ่งนั่นมันก็อยู่นอกเหนือการควบคุม
ใช่อาจจะเกิดขึ้นได้ ใช่ใช่ครับ
นะครับ สำหรับเพื่อนๆแบบที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะไปออกทริป
ครับ
กับพี่ๆนะก็ ติดต่อเข้าไปที่ inbox ของแต่ละท่านได้เลย
ครับ
นะไปขับขี่ถึงไม่ได้ใช้สเปคขนาดพี่ๆเขาก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอย่างพี่ๆเขาไป
เราไปกันเรื่อยๆครับทดสอบอะไร
เรื่อยๆนี่เขาบอกมา
ไม่มันพวกนี้มันเร็วอยู่แล้วมันแตะคันเร่งนิดเดียวมันก็เร็วครับ
<laughs> ใช่ครับความเร็วเดินทางนี่เขาบอกว่าเอาเดินทางก่อนแล้วก็
ใช่ ครับ
อยู่ประมาณ140 ถึง 160
ก็ใช่ประมาณนั้นครับ
แต่ถ้ารีบนิดนึงคือทางสะดวกทางโล่งไม่ติดถนนก็บวกไปจากนั้นหน่อยนึง
เออ <laughs>
แต่ว่าโดยอย่างปกติเนี่ยช่างเคนมีไปออกทริปกับเพื่อนๆบ่อยไหมฮะ
ก็ไปอยู่แล้วครับใช่ก็ไปอยู่ถ้าว่างคือไปทั้งทุกที่อะครับ
ปี ครับ
ว่างก็ไปอยู่ครับ
อย่างปีนี้เดี๋ยวฝากถึง FC หน่อยใกล้จะถึงเทศกาลผีตาโขนแล้ว
ผีตาโขนจริงๆก็เตรียมไปผีตาโขนนี่แหละ
อันนี้ด้วย
ใช่ใช่อันนี้ด้วยครับ
นะครับก็บอกน้องๆหน่อยจะได้ไปรอเจอช่างเคนกันที่
ครับก็เขารวมกันที่ไหนผมก็ไปที่นั่น <laughs> กำหนดการตรงไหนก็ไปใช่ครับ
ก็เจอกันที่หน้างาน นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมที่จะเดินทางไปเที่ยวที่เบตงกันด้วยนะครับเจอพี่ๆก็ทักทายได้เนาะ
ทักทายได้ครับ
ถ่ายรูปหรือจะร่วมขี่เดินทางก็ทักเข้าไปได้
ได้ขับขี่ปลอดภัย
ครับก็สำหรับ EP นี้เนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟังนะว่าปีนี้เนี่ยการทำรถก็เรียกว่าพัฒนากันมามากขึ้น
ใช่ครับ เราก็พยายามหาข้อมูลเพราะว่ามันต่อไปก็ต้องเป็นประมาณนี้ทั้งหมดอยู่แล้วครับ
การ ครับ
ขั้นต่ำก็คงจะเป็น79แล้ว จากถ้าย้อนไป2
<laughs>
ปีก็คือ79นี่คือใหญ่สุดแล้ว
เป็นรถแข่ง
ใช่มาปีที่แล้วนี่79เริ่มเล็กแล้ว
เกิน ครับก็การพัฒนาก็จะก้าวกระโดดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของความเร็วแล้วก็การแข่งขันอันนี้การแข่งเราพูดถึงในสนามแข่งนะไม่ใช่บนท้องถนนนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายอีกหนึ่ง
ใช่ก็เลย ครับใช่
EP กับชุดทีมใหญ่เขาเลยนะ
ครับ
ที่บ้านพักตอนนี้ก็ทำอะไรที่บ้านช่างเคนอยู่
<laughs> ใช่อยู่ที่ห้วยยางครับ
นะ EP หน้าเราก็จะไปเจอกับทั้ง5ท่านนั้นเลย
ครับ
นะครับว่ารถแต่ละคันโอ้โหมาคนละทรงคนละโมเดลเลยนะครับ
ครับ
แต่ใช้บล็อกเครื่องเรียกว่าเวทเดียวกัน
ก็ ใช่เวทเดียวกัน
นะครับมี CT
ครับ
ปาวาน
ครับ
พี่กอยขี่ปาวานพี่พงษ์ขี่โซนิก
โซนิก <laughs>
พี่เจรู้สึกจะเป็นบังลมใช่ไหมแล้วก็พี่เบสิกแกไม่รอดแน่ก็จะเป็น110ผู้นับถือใจเขาเลยนะ
110
<laughs> ไอ้ body อื่นนี่ไม่เท่าไหร่แต่ body 110 เนี่ยนะ
ใช่ body 110 นี่โอ้โหขับยากนะขับยากครับขับยาก
ก็ไปติดตามชมแล้วกันนะว่าแกจะรอดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขาด้วยนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างเคนมากนะ
อ่าฮะ ครับครับ
ก็เจอกันใน EP ต่อไปครับ Let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll killing this shit King Brad We'll killing this shit King Brad We'll killing this shit.